สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ SNJV CITY ชื่อเซิร์ฟย่อมาจากชื่อแก๊งของแอดมินนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือเลยนะครับส่วนใครที่เล่น PC ต้องไปขอ whitelist ที่ลิงก์ Discord หรือว่าลิงก์เพจลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับและที่แจ๋วสุดๆนะครับเซิร์ฟนี้มีจุดซ้อมตี NPC ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับและตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเด็กใหม่ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟในครั้งแรกนะครับอย่าลืมมากดรับของขวัญตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้รับตังค์ 5,000 แล้วก็ได้รถวิบากคนละ 1 คันด้วยนะครับเซิร์ฟนี้แจกแหลกเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ฝั่งนั้นนะครับก็จะมีที่เปลี่ยน skin กับร้านค้าต่างๆนะครับสามารถเข้าไปซื้อได้นะครับและเซิร์ฟนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับพอเราวิ่งออกมาตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะมาเสกรถได้เลยนะครับอันนี้แจกทุกคนเลยนะครับกด H แล้วก็เลือกรถวิบากออกมาขับได้เลยนะครับนี่ก็กด N นะครับแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตในเซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จุดเกิดตรงนี้นะครับก็จะมีบ้านหลังใหญ่ให้ซื้อด้วยนะครับถ้าใครรวยหน่อยนะครับก็สามารถมาซื้อบ้านหลังนี้ได้นะครับก็มีอยู่หลายหลังเลยแหละนะครับนี่เลยแอดมินก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเลเวลในเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับบอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างนะครับแล้วก็เป็นระบบใหม่ด้วยนะครับเพราะว่ามีตัวละคร NPC มาให้เราตีด้วยนะครับเป็นการเหมือนซ้อมตีนั่นเองนะครับแล้วก็ทางเข้านะก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่เลยแล้วก็วิ่งเข้าไปด้านในนะครับแล้วเราก็จะได้พบกับ NPC ที่อยู่กันเต็มเลยนะครับด้านล่างเนาะหรือว่าเราจะขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาก็ได้นะครับแบบนี้นะถ้าขี้เกียจวิ่งนะครับตอนที่เราเข้ามาแล้วนะครับก็จะมี NPC ยืนอยู่แบบนี้แหละนะครับอยู่เต็มไปหมดนะครับเราสามารถที่จะซ้อมต่อยกับพวกมันได้นะครับนี่เลยมีหลายตัวด้วยนะครับนี่ตีได้ตีได้นี่อันนี้ก็จะเป็นจุดเลเบลนะครับเราสามารถที่จะมาซ้อมตีกับพวก NPC พวกนี้ได้นะครับหรือว่าจะมาซ้อมต่อยกับเพื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับนี่สามารถทำได้หมดนะครับเซิร์ฟนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นจุด craft อาวุธในเซิร์ฟนี้นะครับดูบรรยากาศนะครับนี่ก็จะเป็นสถานที่สวยๆแบบนี้นะครับลองเข้ามาเล่นดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้อาวุธนะครับมาตรงนี้ได้นี่มีจุดเสกรถด้วยนะครับและด้านในตรงนี้นะครับก็จะมีจุดเก็บของ craft อาวุธด้วยนะครับสมมติว่ากระเป๋าของเราเต็มนะครับสามารถที่จะมาเก็บได้จากตรงนี้แหละนะครับมันก็เปรียบเหมือนตู้เซฟของเรานั่นเองนะครับคนอื่นก็ไม่สามารถขโมยไปได้นะครับก็ของใครของมันนะครับสามารถมาเก็บตรงนี้ได้ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ฝั่งด้านในนะครับก็จะมีจุด craft อาวุธนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเซิร์ฟนี้มีอาวุธอะไรน่าสนใจบ้างนะครับนี่เลยจุด craft อาวุธนะครับก็จะมีไม้กระสิทธิ์นะครับนี่มีไม้พูด้วยไม้เบสบอลสนับมือไม้กอล์ฟก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นคันตาน่านะครับถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้ไอ้ไม้พูตรงนี้นะ ก็จะมีวัตถุดิบประมาณนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นดินปืนนะแล้วก็จะมีท่อนไม้ทองแล้วก็เงินนะครับนี่ใช้ตังค์แค่ 30,000 เท่านั้นนะครับเซิร์ฟนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาแนะนำอู่ช่างในเซิร์ฟนี้กันบ้างแล้วกันนะครับบอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างมากเลยนะครับเดี๋ยวเราลองขับไปด้านในนะครับมันก็จะมีอยู่2ฝั่งนะครับจะมีจุดแต่งรถกับจุดซ่อมรถนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดซ่อมรถตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่เลยจุดซ่อมรถด้านในนะครับเราสามารถที่จะ เสกรถออกมาจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ให้ช่างซ่อมให้ หรือว่าเราจะซ่อมเองก็ได้นะครับ วิธีซ่อมก็ง่ายนะแค่พิมพ์ทับ repair เท่านั้นนะครับ นี่เลยพิมพ์ทับ repair นะครับ และมันก็จะมีเมนูขึ้นมาหลายแบบนะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนสีรถซ่อมรถ หรือว่าจะซื้อเครื่องมือไปซ่อมเองก็ได้นะครับ ตอนนี้เหมือนสเกิร์ตด้านหน้าของผมนะครับ มันกำลังพังอยู่นะ เราสามารถที่จะซื้อแล้วก็ไปซ่อมได้นะครับ นี่ตอนนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับ ถ้าเราจะซ่อมนะครับ ก็กด Y กดไปที่ item แล้วก็เครื่องมือซ่อมรถนะครับ แล้วก็เลือกแล้วก็ใช้นี่เห็นปะ โคตรง่ายนะครับ อันนี้ซ่อมที่ไหนก็ได้ไม่ต้องมาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดเบิกรถของช่างนั่นเองนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มีหน่วยงานช่างด้วยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะนี่มันต้องขับรถอ้อมไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบง่ายๆเลยกันนะสมมติว่าด้านนั้นนะครับ มีคนแต่งรถอยู่นะครับ เราสามารถมาแต่งฝั่งนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะมีจุดแต่งรถต่างๆนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนี่แต่งรถได้หลายคันนะครับ ไม่ต้องแย่งกันนะครับ เพราะว่าจุดหนึ่งสามารถแต่งได้ทีละ1คันนั่นเองนะเพราะว่าเราต้องขับรถมาอยู่ที่ตรงยางตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับและจุดต่อไปก็จะเป็นหน้าโรงพยาบาลนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะมาฮิวเลือดจากตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้เราต้องฮิวกับคุณหมอเท่านั้นนะครับ เราจะยังไม่สามารถที่จะนอนเตียงได้ด้วยตนเองนะครับ แต่ว่าในอนาคตนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาวางเตียงให้ในโรงพยาบาลนี้นะครับ แล้วก็จะมีทางเข้าด้านในด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเป็นหมอตำรวจช่างอะไรต่างๆนะครับ สามารถติดต่อแอดมินได้นะครับ เพื่อที่จะไปสอบมันเองนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะเป็นหน่วยงานในเซิร์ฟนี้เดี๋ยวเรามาดูงานในเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับ บอกได้เลยว่ามีงานใหม่ๆเพียบเลยนะครับ แล้วก็มีงานให้เราเล่นเพียบด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ไร่ทุเรียนนั่นเองนะครับ นี่ระวังตกหล่นใส่หัวด้วยนะครับ ตอนที่เก็บนะ <laughs> นี่เลย แล้วก็สามารถมาเก็บได้นะครับ เซิร์ฟนี้ก็มีงานเล่นแบบชิลๆแบบนี้นะครับ ตอนที่เราเก็บนะครับก็จะได้ทุเรียนมาแล้วก็จะได้ XP ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะนำกลับไปขายที่ตลาดได้เลยนะครับ นี่เลยอ่ะเห็นปะได้ XP ด้วย 20 นะครับ แล้วก็ได้ทุเรียนด้วยอีกลูกหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานรีดนมวัวนั่นเองนะครับ เซิร์ฟนี้ก็จะมีวัวอยู่เต็มเลยนะครับ เราสามารถที่จะมารีดนมวัวได้นะครับ ตอนที่เรารีดนมวัวนะครับ มันก็จะมีวัวอยู่หลายตัวนะ ก็เลือกเอาสักตัวหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรารีดนมวัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้นมวัวมานั่นเองเนาะ และการรีดนมวัวในเซิร์ฟนี้นะครับ ต้องรีดให้ได้ 5 ขวดขึ้นไปนะครับ 5 ขวดถึงจะสามารถที่จะมา process ตรงนี้หรือว่ามาแพ็คตรงนี้ได้ 1 กล่องนั่นเองครับ และหลังจากที่เราทำงานตรากตรำมาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะมาขายของตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีพ่อค้าอยู่เต็มเพียบไปหมดนะครับ 1 พ่อค้าก็จะเป็น 1 งานนั่นเองนะครับ แสดงว่าในเซิร์ฟนี้มีงานให้เราเล่นเพียบเลยนะครับ นี่เป็นท่อนซุงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขายไก่นะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดขายเหล็กขายข้าวขายดินปืนด้วยนะครับ เยอะจริงๆนะครับ นี่ลูกพี่คนนี้เขามาทำอะไรเซิร์ฟนี้เนี่ย <laughs> ดูดิพี่เซลนะครับสำหรับคนที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม